เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus สิบสาม แรงจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite พร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์และกล้อง Hasselblad ในราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้นะครับ โทรศัพท์มือถือจากค่าย OnePlus ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ในชื่อว่า OnePlus สิบสาม ซึ่งมีหลายจุดเด่นด้วยกันนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่เป็น บี โอ อี เอ็กซ์ สอง โอ แอล อี ดี หกจุดแปดสอง นิ้วให้ความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี ทั้งยังมีค่า refresh rate ที่ปรับได้เอง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตามสภาพการใช้งาน ความสว่างสูงสุดที่ สี่พันห้าร้อย นิต ใช้ดีไซน์แบบ สองจุดห้า ดี Quad Curve นะครับ ที่เป็นจอแบนนะ แล้วก็จะมีความโค้งเล็กน้อยในทุกด้านนะครับ ทำให้หน้าจอเนี่ยมีขอบที่ดูบางลง แล้วก็มีมิตินูนขึ้นมานะครับ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกบนหน้าจอ นอกจากนี้มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า ซึ่งเหนือกว่า ไอ พี หกแปด นะครับ สามารถป้องกันน้ำแรงดันสูง แล้วก็ไอน้ำได้ มอเตอร์กันสั่นนะครับใหญ่ แล้วก็ในส่วนของระบบ Android นะครับที่มีมาให้ โดยจะมีในเรื่องของปริมาณ หกจุดศูนย์สอง ในเรื่องของมอเตอร์ และให้การตอบสนองต่อระดับเดียวกับ controller เกมคอนโซลนะครับ และในเรื่องของกล้องซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญเลยของมือถือ OnePlus สิบสาม ก็คือการอัปเกรดที่น่าสนใจ โดยกล้องหลังเลนส์หลักนะครับจะเป็นของ Hasselblad ทั้งหมด สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony แอล วาย ที แปดศูนย์แปด พร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ เลนส์ซูม Telephoto สาม เอ็กซ์ Sony แอล วาย ที หกร้อย มุมกว้าง Ultra Wide เซนเซอร์ของ Samsung เอส ห้า เค เจ เอ็น ห้า นะครับ ทางยาวโฟกัส สิบห้า มิลลิเมตร และสามารถถ่ายภาพแบบมาโครได้ด้วย กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล OnePlus สิบสาม ในประเทศจีน จะมาพร้อมกับระบบ ColorOS สิบห้า บนพื้นฐาน Android สิบห้า ส่วนเวอร์ชัน Global วางขายนอกประเทศจีนจะมาพร้อมกับ Oxygen โอ เอส สิบห้า โดยมีหลายสีด้วยกันนะครับที่วางจำหน่ายเนาะก็จะได้แต่สีขาวดำแล้วก็ฟ้าครับ OnePlus จะรองรับการชาร์จทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งร้อย วัตต์นะแบบมีสายและ ห้าสิบ วัตต์แบบไร้สาย เริ่มต้นนะครับที่แรม สิบสอง กิกหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ส่วนมือถือรุ่นนี้จะวางขายในไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย